กระทรวงวัฒนธรรมชวนเที่ยวสัมผัสวิถีไทยในยุคดิจิทัลด้วยแอปพลิเคชัน Treasure Trip
งานนี้เกิดขึ้นโดยกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมกับบริษัท เน็คซ์ทูบี จำกัด จัดโครงการวิถีไทยในยุคดิจิทัล การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้วยวัฒกรรมดิจิทัล และร่วมเปิดตัวแอปพลิเคชัน
Treasure Trip บนระบบปฏิบัติการ iOS และ Android นะครับ ต้องบอกเลยว่าการจัดโครงการนี้นะครับ ชื่อโครงการว่าวิถีไทยในยุคดิจิทัล การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้วยนวัตกรรมดิจิทัล ประชาชนได้ใช้ประโยชน์โดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Treasure Trip นะครับ เพื่อในการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้วยนวัตกรรมดิจิทัลตามแนวรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที และ บี ที เอส ในสถานที่ต่างๆนะครับ อย่างเช่นทางด้านประวัติศาสตร์ แหล่งเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ บ้านศิลปิน วัด ร้านอาหาร และสถานที่อื่นๆอีกมากมายนะครับ รวมทั้งมีทั้งของน่ากิน น่าชม และก็น่าเที่ยว เพื่อให้เกิดการยกระดับการพัฒนาการต่อยอดองค์ความรู้ด้านวัฒนธรรมไทย และผู้ประกอบการไทยไปสู่สังคมดิจิทัลนะครับ เพื่อให้สามารถเผยแพร่วัฒนธรรมไปสู่สากลได้อย่างยั่งยืนนี่ครับบรรยากาศได้ร่วมกิจกรรมเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมบริเวณใกล้สถานีรถไฟฟ้าสนามชัย โดยใช้แอปพลิเคชัน Treasure Trip จำนวน เจ็ด สถานที่มีมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง สถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ มิวเซียมสยาม สอง ท่าเรือริว่าอรุณ และโรงแรมริว่าอรุณ สาม โรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพนวิมลมังคาราม หรือว่าวัดโพนะครับ สี่ อพิงแรปิดบ๊อบ ห้า สยามเอ็กโซติก หก โฮสเลตมาร์กิ้ง เจ็ด วัดพระเชตุพนวิมลมังคาราม ราชวรมหาวิหารครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนั่นก็คือ คุณอิทธิพลคุณปลื้ม ได้มาพูดถึงงานโครงการนี้ด้วยนะครับ
ผู้พัฒนาระบบแอปพลิเคชันนะครับรวมถึง บริษัทรถทางด่วนและรถไฟฟ้าจำกัดมหาชนนะครับได้ร่วมกันกับทางสภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครด้วยนะครับในการพัฒนาแอปพลิเคชัน Treasure Trip นะครับทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มโดยนำทุนทางวัฒนธรรมมาต่อยอดทางเศรษฐกิจนะครับที่ถือว่าเป็นนโยบายหลักของกระทรวงวัฒนธรรมและก็รัฐบาลนะครับโดยเฉพาะในสถานการณ์โควิดที่เราอาจจะยังไม่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามานะครับเรื่องของข้อมูลจึงเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะให้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะคนไทยเราด้วยกันนี้นะครับได้เข้าถึงข้อมูลที่ สามารถที่จะนำไปสู่การเดินทางนะครับนำไปสู่การ เรื่องของการทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับเพราะว่าในเส้นทางของรถไฟฟ้าทั้ง บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที นะครับก็เป็นเส้นทางที่เชื่อมระหว่างเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงานการเดินทางในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีจุดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่ทุกๆสถานีนะครับแต่เราเองอาจจะเคยเดินทางจากบ้านไปทำงานจากที่ทำงานไปทำธุระนะครับอาจจะไม่ได้ทราบว่าในแต่ละสถานีมีแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมหรือว่ามีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับอะไรบ้างแม้กระทั่งเราเป็นคนไทยกันเองเราอยู่ในกรุงเทพกันเองเนี่ยเราอาจจะไม่ทราบรายละเอียดนะครับในแอปพลิเคชันนี้ก็จะครอบคลุมทั้งสองระบบปฏิบัติการนะครับทั้ง iOS และ Android ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับซึ่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ร่วมกับผู้พัฒนาแล้วก็พันธมิตรนะครับในเรื่องของการอัปเดตข้อมูลนะครับในเรื่องของการได้มีเส้นทางแนะนำทั้งการท่องเที่ยวภายในวันเดียว one day trip นะครับเรื่องของร้านอาหารที่ น่าสนใจที่เป็นเมนูใหม่ๆนะครับรวมถึงแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมนะครับแล้วก็มีการ เรื่องของการลิงก์นะครับสืบค้นไปจนถึงในเรื่องของหนังสือที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับแล้วก็หนังสือจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับก็สามารถ ดาวน์โหลดได้ด้วยนะครับดังนั้นวัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการให้ ผู้ที่ อยากได้ข้อมูลรวมถึงในเรื่องของ ข้อมูลที่อยู่ตามสถานีรถไฟฟ้านะครับทั้ง บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที นะครับได้รับทราบถึง จุดที่เป็นเราใช้คำว่า treasure ก็คือเป็นขุมทรัพย์นะครับอาจจะเป็นจุดที่เราอาจจะยังไม่เคยไปถึงนะครับหรืออาจจะไม่ทราบมาก่อนหรือบางครั้งเราอาจจะยัง ไม่ได้แบ่งเวลาในช่วงวันหยุดหรือว่าในช่วงเวลาว่างกับครอบครัวเดินทางมาท่องเที่ยวผ่านระบบขนส่งมวลชนระบบรางที่ก็เพิ่งจะเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครไม่นานนักนะครับจากตัวเลขภาพรวมที่เราเคยมีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวในกรุงเทพเนี่ยนะครับปีหนึ่งมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนนะครับในในช่วงปีนี้ก็คงต้องปรับประมาณการจากการท่องเที่ยวที่อยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับก็จะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศเป็นหลักนะครับที่ใช้แอปพลิเคชันนี้ในการให้คนไทยเดินทางมาท่องเที่ยวคนต่างจังหวัดมากรุงเทพคนกรุงเทพเดินทางไปท่องเที่ยวในตามเส้นทางรถไฟฟ้านะครับก็เป็นจุดหลักที่ ตอบโจทย์ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับแล้วก็เป็นการทำข้อมูลขนาดใหญ่ที่ย่อลงมาให้เรียนรู้แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายผ่าน สมาร์ทโฟนที่ที่เป็น ที่ทุกๆท่านประชาชนได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับ
ข่าวไทยๆของเรานะครับก็เชิญชวนแฟนๆรายการทุกท่านนะครับร่วมเดินทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไปพร้อมกันด้วยแอปพลิเคชัน Treasure Trip ครับอย่าลืมนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Treasure Trip ได้ฟรีครับทั้งระบบ iOS และ Android และตอนนี้นะครับเขามีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับกับกิจกรรม Treasure Hunter ซีซั่นที่หนึ่งครับลุ้นรับรางวัลเป็นแพ็กเกจที่พักโรงแรมห้าดาวสุดหรูใจกลางเมืองครับรวมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาทสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสมัครนะครับก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่ทาง Facebook นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไทยเทรเชอร์ทริป และทุกๆช่องทางหรือว่าทาง ไลน์ นะครับที่ ไลน์ แอดครับ แอท เทรเชอร์ทริป หรือว่าทาง Facebook ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ทาง ไลน์ ที่ ไลน์ แอด แอท วัฒนธรรมและนี่คือกิจกรรมดีๆของข่าวไทยๆที่เรานำมาฝากกันครับ